ลักษณะคนแบบไหนที่ใช้เลข 789 เลขตระกูลมังกรแล้วรวยมาดูกันนะคะสำหรับเลขตระกูล 789 หรือตระกูลมังกรที่พวกเราทุกคนเนี่ยรู้ดีกันมาตลอดเลยเนี่ยว่าเลขกลุ่มนี้ใช้แล้วจะรวยขึ้นเหมาะกับคนที่ทำธุรกิจขนาดใหญ่คนที่ทำธุรกิจนำเข้าส่งออกแต่ก็มีคนที่ทำธุรกิจแบบนี้แหละที่ปุ๋ยพูดไปบางประเภทใช้แล้วทำไมรู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้ดีตามที่ในอินเทอร์เน็ตหรือว่าในคลิปต่างๆบอกไว้ในหลายๆคลิปที่ปุ๋ยใช้สอนนะคะไม่ว่าจะเป็นสอนในห้องเรียนของปุ๋ยเนาะหรือแม้กระทั่งคลิปที่ปุ๋ยทำออกมาพูดถึงเลข 789 เนี่ยปุ๋ยก็จะมองในอีกมุมหนึ่งซึ่งคนที่ติดตามปุ๋ยเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่า 789 ในอีกมุมหนึ่งเนี่ยนอกจากคำว่ารวยมันสามารถเป็นคำว่าร่วงได้เหมือนกันแต่ในคลิปนี้ปุ๋ยจะนำเสนอวิธีการวิเคราะห์ที่มันแตกต่างออกไปทำให้คุณสามารถเข้าใจในกลุ่มเลขนิยมต่างๆเนี่ยมากขึ้นคำว่ากลุ่มเลขนิยมนะมันจะมีเลขที่ติด top 5 อย่างเช่น 789 289 456 624 915 514 อะไรทำนองนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะใฝ่หากับเลขไหนพอมันมีความนิยมเข้าไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มเลขอ่ะมันทำให้เลขเนี่ยมันมีราคาเบอร์ที่แบบราคาสูงมากขึ้นไปเรื่อยๆบางคนบอกว่าเอ๊ะเบอร์มงคลทำไมมันราคาสูงเป็นแสนเป็นล้านถ้าซื้อเบอร์ละแค่หลักหมื่นมันจะมงคลจริงไหมถ้าซื้อเบอร์หลักพันมันจะดีเท่ากับไอ้789ไหมคนก็รู้สึกกังวลใจถ้าหนูทำธุรกิจใหญ่หนูไม่ต้องใช้ 789เหรอคะอาจารย์บางคนมันไม่เหมาะปุ๋ยก็ไม่ใส่เข้าไปให้ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกการวิเคราะห์กลุ่มเลขมังกรกันก่อนกลุ่มเลขมังกร 789 ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เหมาะสมในการใช้งานจริงๆเนี่ยคือคนลักษณะแบบไหนทีนี้มาดูกันก่อนเลยเวลาเราให้นิยามเลขไหนว่าดีหรือไม่ดีเนี่ยเราจะดูกันที่เปรียบเสมือนรถเนาะคันหนึ่งรถคันหนึ่งบางทีเราบอกว่าเอ้ยรถคันนี้มันดีดีของรถคือใช้ประโยชน์ได้ก็คือวิ่งได้สตาร์ทติดวิ่งได้ไปถึงที่หมายได้อันนี้คือดีถูกไหมกับอีกอย่างหนึ่งถ้าเราบอกว่าเอ้ยรถคันนี้ไม่ดีเลยเสียเสียคืออะไรเสียก็คือสตาร์ทไม่ติดวิ่งไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติเรามองว่ากลมๆอ่ะเอ้ยรถคันนี้เสียแล้วเราไม่เอาเราไม่ใช้ต่อเราไม่เอารถคันนี้ไปวิเคราะห์ว่ามีจุดไหนที่เสียจริงๆแค่ซ่อมเปลี่ยนอะไหล่บางตัวรถอาจจะกลับมาวิ่งได้หรือเอารถไปเติมน้ำมันรถก็วิ่งได้แต่เรามองว่ามันวิ่งไม่ได้มันคือเสียกลายเป็นว่าต้องไปซื้อคันใหม่เลยเหมือนกันคนพอใช้ 789เฮ้ยใช้แล้วไม่เห็นจะดีเลยเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนเบอร์ไปอีกเพิ่งซื้อมาเป็นแสนเป็นล้านอยู่ๆเปลี่ยนเบอร์ไปใช้เบอร์ที่เหมาะกว่าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะคิดอะเนาะเนี่ยคือการที่เราไม่ได้มาวิเคราะห์จริงๆว่า องค์ประกอบของ 789 เนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างเราจะมาวิเคราะห์ร่วมกันและปุ๋ยจะพาคุณไปวิเคราะห์ตามทัศนะของปุ๋ยนะและวิชามหาดาราวิวัฒน์ค่ะทีนี้ใน 789 เรามาดูก่อนว่า 789 องค์ประกอบเนี้ยมันประกอบไปด้วยเลข 3 ตัวถูกไหมเลขแรกคือเลข 7 เราลองมาวิเคราะห์ดูซิว่าเลข 7 เนี่ยมันมีองค์ประกอบของอะไรบ้างเราต้องโยนมาก่อนเลยเท่าที่เรารู้ว่าอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับเลข 7 อย่างแรกเลข 7 คือดาวเสาร์ดาวเสาร์คือดาวธาตุไฟไฟเป็นไฟแบบไหนไฟสุมขอนไฟสุมขอนแล้วเป็นยังไงอีกสีที่เกี่ยวข้องกับดาวเสาร์คือสีดำกำลังของดาวเสาร์คือ 10 ในคัมภีร์เฉลิมไตรภพให้นิยามในเรื่องของดาวเสาร์ว่าโทษทุกทายเสาร์ดาวเสาร์ถือกำเนิดจากการที่พระอิศวรผู้เป็นเจ้าเนี่ยเสกเสือ10 ตัวให้เป็นธุลีแล้วเอาธุลีนั้นมาห่อด้วยผ้าสีดำพรมน้ำอมฤตแล้วก็เสกขึ้นมาให้เป็นเทพพระเสาร์มีผิวกายสีดำทรงเสือก็คือทรงพยัคฆ์ทรงเสือเนาะขี่เสือนั่นเองเราลองมาวิเคราะห์ตามคัมภีร์เฉลิมไตรภพดูซิว่าเฮ้ยถ้าเป็นลักษณะนี้เทพที่สามารถหรือคนที่สามารถจะขี่เสือหรือมีเสือเป็นบริวารให้เราขี่ไปนู่นไปนี่ได้ คุณคิดว่าคนแบบนั้นนะต้องเป็นคนแบบไหนเป็นคนที่ค่อนข้างมีบารมีไหมต้องมีความอึดอดทนมีสภาวะที่เป็นสมาธิได้ค่อนข้างสูงหรือเปล่าแน่นอนว่าเทพที่สามารถจะเอาเสืออยู่เนี่ยหรือว่าทรงกับพยัคฆ์เนี่ยเทพองค์นั้นต้องมีความดุดันต้องมีความสุขุมต้องมีความจริงจังเอาจริงเอาจังเข้มแข็งอดทนมีสภาวะภายในคือทางใจเนี่ยที่มันต้องค่อนข้างมีสมาธิขั้นสูงถึงจะเอาเสืออยู่ถูกไหมต่อมาในคัมภีร์เฉลิมไตรภพเนี่ยก็จะบอกอีกว่าห่อพระอิศวรเนี่ยห่อด้วยผ้าสีดำนะเราก็จะสามารถอ๋อดาวเสาร์เกี่ยวข้องกับสีดำคนที่เกิดวันเสาร์ก็จะมีลักษณะของสีประจำตัวก็จะเป็นสีดำอะไรทำนองนี้หรือสีม่วงเข้มเข้มเหลือบไปทางดำเลยทีนี้ในนิยามของดาวเสาร์เนี่ยโทษทุกทายเสาร์ลักษณะของดาวเสาร์จะมีอุปนิสัยอย่างไรอีกบ้าง อย่างแรกก่อนมีความอึดอดทนอดในสิ่งที่ชอบได้ทนในสิ่งที่ไม่ชอบได้เหมือนกันมีลักษณะความจริงจังละเอียดรอบคอบเจ้าพิธีเก็บรายละเอียดเก่งวางแผนโครงการใหญ่ๆเนี่ยต้องยกให้พระเสาร์เลยรายละเอียดเนี่ยชัดเจนแม่นยำจำทุกเม็ดคนที่ใช้เลขดาวเสาร์เลข7เนี่ยเก็บรายละเอียดเก่งจับผิดเก่งประหยัดมัธยัสถ์เอาจริงเอาจังกับชีวิตการงานหรือสิ่งที่ตัวเองกำลังทุ่มเทลงไปนี่คนที่มีดาวเสาร์เป็นองค์ประกอบจะมีลักษณะแบบนี้ในบทบาทของด้านดีก็เป็นแบบเมื่อกี้ที่ปุ๋ยบอกไปแล้วถ้าในด้านที่เสียล่ะโอ้โหเป็นคนอึมครึมเป็นคนเครียดกดดันง่ายบางทีคิดเยอะเกินไป วางแผนละเอียดเกินไปถ้าไม่ balance ตัวเองเนี่ยก็จมอยู่กับสิ่งที่คิดอยู่นั่นน่ะไม่ยอมลงทุนไม่ยอมลงแรงไม่ยอมเอาตัวเองไปข้างหน้าสักทีกดดันอะไรก็เก็บไว้ในใจเพราะว่าลักษณะของดาวเสาร์เนี่ยเขาเป็นธาตุไฟแต่เป็นไฟแบบไหนไม่ใช่ไฟโชติช่วงแต่เป็นไฟสุมขอนกว่าที่ไฟสุมขอนไฟจะติดไฟจะร้อนเนี่ยมันต้องอาศัยเวลาพอติดแล้วติดแบบไหนติดยาวลักษณะของดาวเสาร์เป็นดาวตรีเทพด้วยและเป็นประธานของดาวบาปเคราะห์ลักษณะของดาวบาปเคราะห์ที่ปุ๋ยเคยบอกไปในหลายๆคลิปนะดาวบาปเคราะห์เวลาเขาแสดงผลเนี่ยในด้านดีก็ดีเลยในด้านเสียก็เสียเลยและอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาให้ผลดีนะดาวเสาร์เนี่ยจะให้ผลดียาวนานถ้าเสียก็เสียแบบยาวนานเหมือนกันคอร์สเรียนวิชาเลขศาสตร์ไทยประยุกต์มหาดาราวิวัฒน์ที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยจะมีความรู้ลึกและเข้าใจในศาสตร์ของตัวเลขดวงดาวได้อย่างแท้จริงโดยที่จะวิเคราะห์จากวิชาพ่อเลยก็คือวิชาโหราศาสตร์มหาทักษาซึ่งในครั้งนี้นะปุ๋ยจะรวบรวมเขาเรียกว่าสรรพวิชาทั้งหลายที่เคยเรียนรู้มาจากการเก็บสถิติของตัวเองด้วยไม่ต่ำกว่า10 ปีเนี่ยเอามาถ่ายทอดให้พวกเราอย่างรู้ลึกรู้จริงเลยและสามารถนำไปส่งต่อไม่ว่าจะเป็นเอาไปจัดวางเบอร์โทรศัพท์ให้กับคนในครอบครัวให้กับสร้างอาชีพให้กับตัวเราเองได้ด้วยในคอร์สนี้จะไขความลับนั้นให้กับคุณและทำให้คุณมั่นใจที่จะส่งต่อวิชานี้ให้กับคนอื่นๆมากขึ้นค่ะถ้าใครสนใจในส่วนของการเรียนวิชาเลขศาสตร์ไทยประยุกต์มหาดาราวิวัฒน์ทักมาได้เลยนะคะตอนนี้มีราคาพิเศษให้สำหรับคนที่สนใจเรียนค่ะ โรคที่เกี่ยวข้องกับดาวเสาร์เราต้องรู้ไหมถ้าคนที่จะใช้789เราต้องรู้นะคนที่มีสภาวะเครียดอยู่แล้วถ้าใช้เลข789เข้าไปยิ่งเครียดนะเพราะเลขดาวเสาร์เนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไรเกี่ยวข้องกับสมองส่วนกลางและส่วนท้ายพอคิดเยอะเครียดเยอะเป็นแบบไหนแก่เร็วแล้วก็มีโอกาสเป็นไมเกรนสูงมากเป็นโรคที่เป็นโรคอะไรก็เป็นเรื้อรังลักษณะของไฟสุมขอนคือถ้าเป็นแล้วมันเป็นแบบเป็นเรื่อยๆเป็นเรื้อรังอะสายากมันจะมีคำว่ายากมีคำว่าเรื้อรังเข้ามาในโรคแน่นอนเป็นโรคเหมือนคนแก่ดาวเสาร์สามารถเปรียบได้เหมือนโครงสร้างของร่างกายคือกระดูกได้ด้วยเพราะฉะนั้นจะเป็นเสี่ยงในเรื่องของโรคกระดูกโรคเกี่ยวกับวิถีชีวิตมะเร็งได้ไหมเนื้องอกได้ไหมได้นี้เรารู้ในด้านดีด้านเสียรวมถึงสุขภาพและของดาวเสาร์ถ้าเราจะเอามาเป็นองค์ประกอบเราตั้งไว้ก่อนนะของดาวเสาร์วิเคราะห์ตั้งไว้ก่อนเขียนมันออกมาให้มากที่สุดในส่วนของดาวราหูจริงๆราหูก็ไม่ใช่ดาวอีกแต่ปุ๋ยบางทีเผลอเรียกก็มีเหมือนกันว่าเป็นดาวราหูเนี่ยที่เขาไม่ได้ถือว่าเป็นดาวเพราะจริงๆเขาเรียกว่าเป็นจุดคลาดหรือว่าจุดตัดของดาวอาทิตย์ดวงจันทร์แล้วก็โลกทีนี้พอเกิดจุดคลาดเนี่ยจะเกิดคำว่าสุริยคราสจันทคราสก็คือสุริยุปราคาจันทรุปราคานั่นแหละเวลาเรามองไปที่ดวงอาทิตย์แล้วเราเห็นวงกลมดำๆขอบๆมีแสงของพระอาทิตย์อันนี้สุริยคราสซึ่งอันนี้คือการปฏิกิริยาที่ดาวราหูเนาะเงามันก็สะท้อนกันอะไรทำนองนี้ในคัมภีร์เฉลิมไตรภพก็บอกว่าดาวราหูนะเกิดจากพระอิศวรเนี่ยเอาผีหัวขโมด12หัว มาบดเป็นผงธุลีแล้วก็ห่อคลุมด้วยผ้าสีทองสำริดอ่ะแล้วก็ปะพรมน้ำอมฤตปลุกเสกออกมาเป็นเทพพระราหูมีสีทองผิวกายอ่ะนะสีทองสำริดก็เป็นพระราหูทรงครุฑมีครุฑเป็นพาหนะจากคัมภีร์เฉลิมไตรภพเรารู้ว่าสีที่เกี่ยวข้องกับพระราหูคือสีทองสำริดหรือสีเทาสีมนมนสีควันบุหรี่สีเทาเข้มนะเทาอ่อนไม่ใช่ใครที่เกิดวันพุธก็เลยขับรถสีออกสีเทาควันบุหรี่ก็จะเป็นสีที่เหมาะนะคะคือปุ๋ยก็ขับรถสีควันบุหรี่เหมือนกันนะก็เป็นสิริมงคลกับรถของเราเนาะดาวพระราหูเนี่ยเขาเป็นลักษณะของดาวธาตุลมลักษณะธาตุลมเนี่ยแล้วเป็นธาตุลมแบบพายุด้วยเวลาไปทีนึงก็เฮกันไปพายุเนี่ยเข้าทีนึงก็สร้างความเสียหายได้เหมือนกันปัดทีนึงบ้านหายยกหลังเลยก็มีเหมือนกันลักษณะของพระราหูเนี่ยธาตุลมพายุกำลังของพระราหูคือ12เรารู้อะไรอีกเราเขียนมาเพศของพระราหูคือเพศชายเพศของพระเสาร์คือเพศชายเหมือนกันเลขที่เกี่ยวข้องคือเลข8มีอะไรอีกที่เกี่ยวข้องกับพระราหูลักษณะนิสัยนิยามของพระราหูคือมัวเมาทายราหูเพราะฉะนั้นนิสัยก็จะอยู่ในลักษณะนี้แหละเมื่อกี้เทาๆดำๆใช่ไหมแสดงว่าลักษณะของพระราหูเนี่ยเขาจะเชี่ยวชาญแล้วก็มีกำลังในยามค่ำคืนไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นสิ่งที่เป็นอโคจรเท่านั้นหรือว่าเป็นอบายมุขเท่านั้นแต่มีความเกี่ยวข้องกับอบายมุขกับสถานที่อโคจรไหมเกี่ยวแน่ๆในความเป็นผีหัวขโมดเนี่ยเกี่ยวแน่ๆและต่อมาพระราหูเนี่ยเป็นนักลอกเลียนแบบในนิทานเนี่ยจะบอกเลยว่าพระราหูเนี่ยอยากจะเป็นพระอาทิตย์มากพยายามที่ทำตัวเลียนแบบพระอาทิตย์มาตลอดเลยพระอาทิตย์ชอบเป็นผู้ให้พระราหูก็อยากจะเป็นผู้ให้พระอาทิตย์เก่งพระราหูก็ก๊อปปี้การที่พระอาทิตย์เก่งเนี่ยตัวเองก็จะเก่งมั่งพระอาทิตย์ใจกว้างตัวเองก็อยากจะใจกว้างบ้างก็คือเป็นนักก๊อปปี้และนักเลียนแบบนั่นแหละนะคะมีไหวพริบมีปฏิภาณมากๆปุ๋ยต้องบอกว่าคนที่มีดาวพระราหูเด่นๆนะไม่มีคำว่าตันไม่มีคำว่าทางตันเลยซิกแซกเก่งเป็นคนที่แบบถ้าต้องการผลลัพธ์100ไม่สนใจที่มาจะเป็น99บวก1 80บวก20 50บวก50อะไรก็ได้คือเขาไม่ได้สนใจที่มาขอแค่ว่าผลลัพธ์คือ100มันทำให้คำว่าพระราหูเนี่ยหรือราหูเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับคำว่าจริยธรรมและคุณธรรมเสมอใครพระราหูเสียบางทีอาจจะแสดงถึงขาดจริยธรรมขาดศีลธรรมก็ได้อันนี้คือลักษณะของพระราหูต่อมาพระเกศเลข9องค์ประกอบที่3คือพระเกศหลายๆคนก็บอกว่าพระเกศคือหางของพระราหูในตำนานเพราะว่าตอนนั้นก็คือโดนพระนารายณ์ตัดท่อนบนท่อนล่างจากที่พระราหูแอบไปดื่มน้ำอมฤตที่เขากวนเกษียณสมุทรกันในการกวนครั้งนั้นน่ะมีการตกลงกันในหมู่เทพว่าจะไม่ให้ฝ่ายยักษ์กินเลยแล้วพระราหูแอบไปกินพระอาทิตย์กับพระจันทร์ไปเจอว่าพระราหูแอบกินก็เลยไปฟ้องไปทูลฟ้องพระนารายณ์พระนารายณ์ทราบข่าวขว้างจักรเลยตัดตัวพระราหูแต่ด้วยความที่ดื่มน้ำอมฤตไปแล้วน้ำลงมาแล้วครึ่งตัว ขาดแต่ไม่ตายขาดเป็น2ท่อนท่อนบนเขาเรียกว่าเป็นเลข8ท่อนล่างเป็นเลข9พระเกศเนี่ยก็เลยมองว่าในส่วนแรกคือมองว่าเป็นหางของพระราหูส่วนที่2มองว่าพระเกศเนี่ยเป็นดาวธาตุธาตุวิญญาณวิญญาณธาตุทีนี้วิญญาณเนี่ยคือธาตุของดวงจิตเพราะฉะนั้นอ่ะเลข9เนี่ยเห็นไหมโดนตัดแต่ยังไม่ตายก็ยังมีชีวิตอยู่ก็เกี่ยวกับวิญญาณเพราะไม่ได้มีตัวตนอะไรมากซึ่งดาวเกตเนี่ยกำลังก็คือเลข9เลยแล้วก็การใช้เลข9เนี่ยเขามองได้2ลักษณะของดาวเกตนะคือไม่โบราณไปเลยเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความโบราณก็เกี่ยวข้องกับความทันสมัยล้ำยุคล้ำสมัยไปเลยเป็นลักษณะนี้แล้วก็เป็นจุดรวมของคำว่าน้ำมะพัทะคือดินน้ำลมไฟอันนี้ก็คือดาวเกตเหมือนกันทีนี้ในการรวมกำลังของ3เลขนี้เท่าที่ปุ๋ยวิเคราะห์แจกแจงออกมาถ้าเราเอามาจับเป็นคู่ผสมก็คือการเอาดาวมากระทบดาวสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรบ้างดาวกระทบดาวจะมี2คู่ในรูปแบบของ789นะคือ78และ89ถูกต้องไหมคะในส่วนของคู่78เนี่ยถ้าใครก็ตามที่ได้ศึกษาเรื่องของวิชาโหราศาสตร์มาบ้างได้อ่านนิทานชาติเวรมาบ้างหรือได้ฟังคลิปปุ๋ยเนาะที่ปุ๋ยพูดถึงดาวคู่มิตรเนี่ยก็จะรู้ว่าคู่78เนี่ยคือคู่เงินใหญ่เงินก้อนและมาจากคู่มิตรด้วยในทางโหราศาสตร์เนี่ยจะยกย่องในส่วนของเลข7และเลข8ว่าเป็นดาวคู่มิตรกันเพราะฉะนั้นการใช้เลข78เนี่ยจะมีการส่งเสริมกันในลักษณะของคู่มิตรดูในนิสัยของเลข7เป็นคนละเอียดรอบคอบนี่ประหยัดมัธยัสถ์เป็นนักวางแผนเป็นนักจัดการโปรเจกต์ใหญ่ๆได้ดีมีความอึดอดทน นะคะเลข8ดาวราหูเนี่ยเกี่ยวข้องกับไหวพริบปฏิภาณซึ่งไหวพริบปฏิภาณเนี่ยเป็นสิ่งที่เลข7ไม่มีเลยนะเป็นสิ่งที่แบบเอามาเติมเต็มคนที่เด่นๆในเรื่องของนักวางแผนได้ดีมากเพราะบางคนเนี่ยเวลามีเลข7เด่นอย่างเดียวไม่มีเลขราหูมาเติมนะคิดแล้วจมนะถ้ามีราหูมาเติมเนี่ยไหวพริบเนี่ยมาแล้วปฏิภาณมาแล้วทำให้การวางแผนโครงการใหญ่ๆมีความเป็นไปได้มากขึ้นอีกอย่างหนึ่งด้วยความที่เป็นคู่มิตรเนี่ยเลยจะดึงพลังงานด้านบวกเนี่ยมาค่อนข้างมากมีไหวพริบมีปฏิภาณวางแผนงานใหญ่ได้ดีบริหารใจได้ดีจังหวะที่ต้องใช้ความเร็วราหูทำงานจังหวะที่ต้องใช้ความช้า การวิเคราะห์แยกแยะข้อมูลจับประเด็นดาวเสาร์ทำงานมันทำให้เป็นสิ่งที่ลงตัวกันและอีกอย่างหนึ่งคู่78นะเลข7เป็นดาวธาตุอะไรธาตุไฟส่วนราหูเป็นธาตุลมไฟกับลมเป็นธาตุคู่มิตรกันด้วยก็คือเป็นคู่มิตรธาตุด้วยเพราะฉะนั้นเป็นธาตุที่เสริมกันให้พลังงานที่ไปด้วยกันได้ดีคิดดูว่าเวลากองไฟ มีลมพัดไฟกองใหญ่ขึ้นไหม มันก็มีกำลังมากขึ้นไปอีกจากการที่เรามีมิตรของเราเนี่ยมาเสริมมาปิดจุดด้อยของเรามาเสริมจุดเด่นของเรานะคะเสริมในสิ่งที่เราขาดอยู่ทำนองนี้อีกอย่างหนึ่งถ้ากรณีที่บางคนนะทำธุรกิจแล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ค่อยมี connection เลข 78 จะทำให้ตัวเราเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะเข้าหา connection ต้องทำให้เรามีความรู้สึกอยากเข้าไปมี connection ก่อนนะ เลข 78 ต้องเริ่มที่ตัวเราก่อนพอเรารู้สึกอยากมี connection เราจะเข้าหาพอเราเข้าหาคนที่อยู่ในระดับเดียวกันระดับใหญ่เหมือนกันคนกลุ่มนั้นก็จะมา support เราเป็นเลขกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่มมาเฟียนี่ทำให้มี connection มีสมัครพรรคพวกบริวารได้ทีนี้กลุ่มสีล่ะสีเนี่ยเกี่ยวกับอะไรบ้างเลข 7 สีดำเลข 8 สีทองสำริด มันก็จะเกี่ยวกับงานที่เป็นแบบไหนอะเทาๆดำๆนั่นแหละที่เขาบอกว่างานเทาๆดำๆก็มาจากการวิเคราะห์สีของดาวนพเคราะห์ถ้าบางคนมีเลข 78 อยู่ในพื้นดวงชะตา ในเลขท้ายบัตรประชาชนก็ตามหรือใช้เลข 78 อยู่ในเบอร์ก็ตามเราจะรู้สึกว่าไงโอ้โหกลางคืนนี่ฟิตปึงปังเลยอยากจะออกมาทำงานอยากจะลุยงานช่วงกลางคืนจะมีพลังงานมากเป็นพิเศษถ้าต้องเข้าไปหากลุ่มมิตรต่างๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราจะเด่นเลยเราจะชอบเข้าไปอยู่ท่ามกลางกลุ่มคนมากๆจะเก่งในการเข้าหามิตรนะแล้วก็การที่อยู่ในท่ามกลางสาธารณชนเนี่ยจะรู้สึกไม่เคอะเขินเลยสำหรับการมีเลข 78 อยู่ในเลขของชีวิตคนที่ใช้เลข 8778 ชอบแต่งตัวโทนมืดๆดำๆหรือเวลาแต่งห้องคุณจะชอบห้องสีแบบไหนเทาๆดำๆทะมึนทะมึนอาจจะไม่โอ้โหทั้งห้องดำไม่ใช่นะแต่ว่าอยู่ในพื้นที่สีแบบกลางคืนอะโดยที่ไม่ได้กลัว เนี่ย78มันจะให้อารมณ์แบบนั้นแบบแสงสลัวสลัวอะไรเงี้ยเผลอๆชอบเห็นแล้วหลับชอบการเดินทางนะ78นี่ถ้าอาชีพของเราต้องเดินทางบ่อยๆ78เนี่ยทำให้คุณขยันเดินทางไม่อยู่ติดกับที่ด้วยพลังของธาตุลมและไฟคอร์สเรียนวิชาเลขศาสตร์ไทยประยุกต์มหาดาราวิวัฒน์ที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยจะมีความรู้ลึกและเข้าใจในศาสตร์ของตัวเลขดวงดาวได้อย่างแท้จริงโดยที่จะวิเคราะห์จากวิชาพ่อเลยก็คือวิชาโหราศาสตร์มหาทักษาซึ่งในครั้งนี้นะปุ๋ยจะรวบรวมเขาเรียกว่าสรรพวิชาทั้งหลายที่เคยเรียนรู้มาจากการเก็บสถิติของตัวเองด้วยไม่ต่ำกว่า10 ปีเนี่ยเอามาถ่ายทอดให้พวกเราอย่างรู้ลึกรู้จริงเลยและสามารถนำไปส่งต่อไม่ว่าจะเป็นเอาไปจัดวางเบอร์โทรศัพท์ให้กับคนในครอบครัวให้กับสร้างอาชีพให้กับตัวเราเองได้ด้วยในคอร์สนี้จะไขความลับนั้นให้กับคุณและทำให้คุณมั่นใจที่จะส่งต่อวิชานี้ให้กับคนอื่นๆมากขึ้นค่ะถ้าใครสนใจในส่วนของการเรียนวิชาเลขศาสตร์ไทยประยุกต์มหาดาราวิวัฒน์ทักมาได้เลยนะคะตอนนี้มีราคาพิเศษให้สำหรับคนที่สนใจเรียนค่ะ ต่อมาคู่ 89 คู่ 89 เป็นยังไงแบ่งเป็น2กรณีกรณีที่1ถ้าเรามองในมุมมองของเขาอ่ะเป็นดาวราหูคือท่อนบนกับท่อนล่างเวลาเราใช้คู่ 89 มันคือเสริมกำลังราหูให้มีพละกำลังคือทรงฤทธิ์มากขึ้นราหูทรงฤทธิ์เพราะว่ามีการเติมเต็มตัวไงจากที่มีครึ่งท่อนมีเต็มตัวก็มีฤทธิ์มากขึ้นกำลังการคิดการตัดสินใจอะไรในรูปแบบของราหูเนี่ยมันจะมีมากขึ้นการหาผลประโยชน์อะไรต่างๆจะเก่งขึ้นไปอีกหานู่นหานี่ทำอะไรไม่หยุดต่อมาถ้าในมุมของเลข9คือดาวเกตก็แยกไปเลยว่าเป็นดาวแห่งจิตวิญญาณเลข8ธาตุลมไปเลยก็เวลาเลข9ไปเสริมเลขไหนเลขนั้นก็จะมีพลังและอีกอย่างเลข9อ่ะเกี่ยวข้องกับดวงจิตดวงวิญญาณใช่ไหมมันทำให้เราเนี่ยแคล้วคลาดจากอุปัทวันตรายทั้งหลายใครก็ตามที่มีชีวิตที่แบบรู้สึกว่าเสี่ยงเหลือเกินเสี่ยงอุบัติเหตุอยู่ในกลุ่มแก๊งของมาเฟียก็ได้หรืออยู่ท่ามกลางคนที่มีอิทธิพลเสี่ยงโดนของโดนอะไรอย่างเงี้ยนะก็ปลอดภัยอยู่ท่ามกลางลูกปืนลูกไฟก็ปลอดภัยเพราะอะไรอย่าลืมว่านิทานชาติเวรเนี่ยเราเอามาวิเคราะห์ต่อยอดได้เยอะมากนะคะหรือว่านิทานเฉลิมไตรภพเนี่ยเห็นไหมว่าดาวราหูโดนจักนะตัดครึ่งตัวยังไม่ตายเลยยังมีชีวิตอยู่เลยนี่แหละคือการที่ใช้คู่ 89 ก็คือทำให้เราเป็นคนดวงแข็งและมีบารมีแคล้วคลาดปลอดภัยมากขึ้นในพื้นดวงชะตาปุ๋ยมีเลข 89 ด้วยในบัตรประชาชนเพราะฉะนั้นน่ะเสี่ยงมาเยอะมากเลยในชีวิตแต่ก็แคล้วคลาดมาได้ <laughs> เยอะเหมือนกันนะคะอ่ะก็จะประมาณนี้ 789 พอจับกลุ่มกัน3ตัวแล้วเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่มุ่งมั่นขยันอดทนหาเงินเก่งหาผลประโยชน์เก่งมีไหวพริบดีมีความมีบารมีแคล้วคลาดปลอดภัยอันนี้คือเหตุผลทั้งหมดที่ทำไมหลายๆอาจารย์หลายๆคนเลยเอามาวิเคราะห์ว่ากลุ่ม 789 คือกลุ่มบารมีกลุ่มรวยถ้าเราไม่วิเคราะห์เจาะลึกเนี่ยเราจะไม่เจอประเด็นนี้แล้วเราจะไม่เจอคู่เสียด้วยเราจะไม่เจอข้อเสียของมันด้วยทีนี้มาดูกันว่าที่เราพาดหัวไปตั้งแต่แรกว่าแล้วคนแบบไหนล่ะคนลักษณะแบบไหนที่ใช้เลข 789 แล้วรวยแน่นอนวันนี้ปุ๋ยจะมาสรุปให้ฟังนะคะว่าคนแบบไหนที่ใช้ 789 แล้วรวยแน่นอนข้อที่1คือคนคนนั้นเนี่ยต้องเป็นคนที่มีพื้นฐานนิสัยที่มีความเป็นผู้นำอยู่แล้วเป็นทุนเดิมถ้ามาจากในโหมดของการที่เป็นพนักงานธรรมดาเลยระดับ 1-2 เลยแต่เราจะใช้เลข 789 เพื่อไต่เต้าเนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะเพราะว่าเลขไต่เต้าจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ 78 นะทุกคนไม่ใช่ 789 แต่มันต้องอยู่ในสภาวะที่เรามีความเป็นผู้นำอยู่แล้วเราอยู่ในตำแหน่งที่สูงอยู่แล้วหรือเป็นผู้บริหารอยู่แล้วอันนี้ถึงจะเหมาะอย่างที่2 เราต้องมีทักษะการบริหารงานใหญ่อยู่แล้วเป็นทุนเดิมด้วยเพราะว่าเลข78เนี่ยมันเป็นเลข8จริงๆแล้วนะเป็นเลขที่ฐานใจเนี่ยใหญ่มากนะทุกคนอย่างที่3คนคนนั้นต้องมีทักษะในการบริหารเงินก้อนใหญ่มากๆคือมีโอกาสจับเงินก้อนใหญ่ถือเงินก้อนใหญ่หมุนเงินก้อนใหญ่อยู่แล้วการใช้เลข789ถึงจะเป็นประโยชน์ไม่งั้นอ่ะเราจะเอาเงินไปทางที่เสี่ยงอย่างอื่นอย่างเช่นไปเล่นการพนันก็ได้นะเพราะยังไงเลข8ยังมีคำว่าอบายมุขซ้อนอยู่ในนั้นข้อที่4คุณต้องเป็นคนที่มีกำลังคนในควบคุมเนี่ยอย่างน้อย30คนหรือ30คนขึ้นไปเลยยิ่งมากยิ่งควรใช้นะยิ่งถ้ามี100คนเนี่ยต้องหาเลข789มาใช้ละ5คุณต้องเป็นคนที่มีความใจกล้าในการตัดสินใจหรือกำลังจะเซตโปรเจกต์ใหม่ทำโปรเจกต์ใหม่ร่วมกับใครหลายๆคนเพื่อนหรือว่า partner หลายๆคนและจำเป็นที่จะต้องใช้เส้นสายใช้ความกล้าหาญอย่างมากในการทำโปรเจกต์นั้น 6 คุณต้องเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่แต่เดิมเนี่ยไม่ชอบเข้าสังคมเลยและมีความจำเป็นต้องเข้าสังคมในลูกค้าหลายๆคนนะคะเขาทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แล้วทีนี้ตอนนั้นน่ะเขาต้องมีดีลกับหุ้นส่วนเขาประมาณ 5-6 คนโดยพื้นฐานเขาเป็นคนที่ชอบปลีกวิเวกไม่ค่อยชอบเข้าสังคมไม่ค่อยชอบไปอยู่ในพื้นที่ที่มันรู้สึกว่าอึดอัดวุ่นวายทีนี้เขาก็มาปรึกษาปุ๋ยว่าแล้วเพราะอะไร ในตัวเขาเนี่ยคือเขาต้องไปดีลงานใหญ่แล้วต้องไปคุยโปรเจกต์ใหญ่เขาจำเป็นต้องชอบเข้าสังคมอ่ะทุกคนเข้าใจไหมปุ๋ยก็ไปเช็คเลยอ๋อในพื้นดวงเป็นแบบนี้อ๋อในราศีจากดาวนี้เป็นอยู่ตรงนี้ชอบในเรื่องของวินาศเป็นเบื้องหลังออกหน้าไม่ค่อยเก่งต่อมาในเบอร์อ้าวไปวาง99อีก90อีกอ่ะมันทำให้ชอบอยู่เบื้องหลังไม่ชอบออกหน้าปลีกวิเวกแต่ถ้ามันมีความจำเป็นในเนื้องานจำเป็นที่จะต้องทำงานเนี้ย3 ปี 5 ปีอ่ะปุ๋ยถึงจะต้องปรับให้จำเป็นและที่จะต้องใช้789ในการควบคุมบริหารจัดการเงินก้อนใหญ่สร้างคอนโดนะทุกคนเงินใหญ่ไหมคะ ใหญ่รับเหมางานทำถนนอย่างเงี้ยใหญ่ไหมใหญ่ทำทางด่วนอย่างเงี้ยใหญ่ก็ต้องปรับเลขกันไปข้อที่7นะเป็นคนที่มักจะอยู่ในสภาวะที่เสี่ยงหรือใช้ชีวิตที่เสี่ยงอยู่ตลอดบุยกตัวอย่างเคสนี้ให้ฟังคนคนนี้ทำธุรกิจด้านเทาๆเหมือนกันนี่แหละเนาะก็เกี่ยวกับการปล่อยเงินกู้เพราะฉะนั้นมันจะมีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนมากมายกลุ่มนี้ก็มีคนที่หวังผลประโยชน์อะไรเยอะแยะนะก็มีคนเข้ามาเกี่ยวทั้งทหารทั้งตำรวจทำอะไรเยอะแยะไปหมดให้มันถูกต้องมากที่สุดอะความเสี่ยงของเขาเลยก็คืออ่ะคนที่ปองร้ายก็มีคนที่หวังดีก็มีทั้งสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นแม้กระทั่งการทำคุณไสยมนต์ดำก็มียุคนี้อย่าเพิ่งไปคิดว่ามันหมดไปแล้วนะมันยังมีอยู่นะคะก็จำเป็นที่จะต้องใช้เลขกลุ่ม789เหมือนกันเขาถือครองธุรกิจหลักหลายพันล้านคนนี้ก็ไม่ธรรมดา 789 แน่นๆไปเลย กำลังคนเนี่ยหลักพันแน่นอนสำหรับคนนี้เองนะข้อที่ 8 ใจของคนที่จะใช้เลข 789 ต้องเป็นคนที่ใจพร้อมด้วยนะอดในสิ่งที่ชอบทนในสิ่งที่ไม่ชอบได้ หลายคน ธุรกิจความสวยความงามอ่ะแบบ ขยายทีมอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์ใหญ่เลยนะในประเทศตอนนั้นย้อนกลับไปสัก 7-8 ปีที่แล้วอาจจะไม่ได้เหมาะกับ789ก็ได้นะเพราะว่าในความ789มันต้องเป็นนักกลยุทธ์นักวางแผนและจริงๆมันเกี่ยวข้องกับด้วยความที่เลข7มันต้องเป็นอะไรที่หนักๆเป็นอะไรที่เป็นโครงสร้างอสังหาหนักๆที่ดินเขาก็เคยมาขอว่าอาจารย์วางเลขเกี่ยวกับ789ให้หนูได้ไหมดูแล้วโครงสร้าง789เนี่ยไม่เข้าไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งอ่ะด้วยเราคุยกันว่าถ้าจะใช้เลข789คุณต้องมีสภาวะแบบนี้คุณต้องเจอเรื่องนี้คุณต้องอดทนได้คุณต้องรอเป็นคุณต้องบริหารเก่งเขาว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่หนูเลยถ้างั้นก็ไม่จำเป็นต้องใช้ไม่มีความจำเป็นต้องใช้แถมเบอร์ที่ไม่เป็น789ไม่ได้อยู่ในค่านิยมของคนอื่นเนี่ยเบอร์นั้นยังถูกซะด้วยซ้ำ ถูกกว่าด้วยซ้ำลงทุนน้อยกว่าได้มากกว่าได้คุณค่ามากกว่า คุ้มไหมคะแบบนี้เนาะ ข้อที่ 9 คุณต้องเป็นคนที่มีความขยันมุ่งมั่นอดทนรอเก่งในการรอคอยอ่ะ789ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะอย่าหวังว่าได้ใช้789แล้วอยู่ๆจะรวยข้ามคืนไม่มีเท่าที่ปุ๋ยเจอมานะไม่มีลูกค้าคนไหนที่ใช้789แล้วรวยข้ามคืนนอกเสียจากว่าก่อนหน้านี้คุณทำทุกอย่างมาเสร็จหมดแล้วแล้วมาใช้ปุ๊บปล่อยโปรเจกต์แล้วมันเฮงเลยปังเลยนั่นแหละถึงจะรวยเพราะฉะนั้นอันนี้คือลักษณะของบุคคลที่เหมาะที่จะใช้789แล้วรวยแต่ในทางกลับกันถ้าวันนี้ ตัวเราเองเนี่ยเป็นแบบนั้นไม่ได้ไม่ใช่คนที่ปุ๋ยบอกมาเลยในข้างต้นทั้ง9ข้อมันก็จะให้ผลกลับกันจากคำว่ารวยจะเป็นคำว่าร่วงทันทีปุ๋ยก็ให้คำปรึกษาว่าจริงๆเลขนี้ไม่ได้เหมาะทุกคนมันมี timing ของมันมันมีความเหมาะสมในตัวของมันอยู่และถ้าคุณใช้ตอนนี้มันทำให้ตัวคุณเนี่ยใหญ่เกินไปบางทีฟังคนอื่นน้อยเจ้านายหัวหน้ามาบอก ผู้บังคับบัญชามาบอกให้ทำแบบนี้คุณเชิดใส่ คุณหยิ่งใส่เขาก็เมินคุณนะคุณดื้อใส่เขาอ่ะเลข789ทำให้คนระดับธรรมดาเนี่ยเกิดความดื้อได้เหมือนกันนะเอาแต่ตัวเองเป็นใหญ่ได้เหมือนกันนะถ้าคุณยังใหญ่ไม่พอแล้วคุณใช้กลายเป็นเด็กดื้อเลยนะต้องดูเวลาของตัวเองด้วยนะคะก็ประมาณนี้ต่อไปเนี่ยปุ๋ยก็จะมาอัดเรื่องของกลุ่มเลขยอดนิยมมากขึ้นเพื่อตีแผ่แล้วก็จะมาบอกว่าแล้วใครบ้างที่เหมาะเพราะมีอีกหลายคู่เลยมี289มี915มี 5 4 5 6 อย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยในประเทศไทยที่ตอนนี้ใครอยากจะปั่นราคากลุ่มเลขไหนก็ยกเลขนั้นในของตัวเองมาปั่นปั่นปั่นทำให้มันแพงแพงแพงปุ๋ยไม่ได้อยู่ในบริบทของคนที่เอาเบอร์มากองไว้ที่บ้าน แล้วผลักดันเบอร์ขายปุ๋ยไม่ใช่แบบนั้นเพราะฉะนั้นอ่ะปุ๋ยเลยกล้าที่จะเอาทุกอย่างมาตีแผ่หมดเลยเอามาวิเคราะห์ร่วมกันและในการวิเคราะห์เนี่ยปุ๋ยจะใช้ศาสตร์มหาดาราวิวัฒน์เพราะฉะนั้นอาจจะมีความแตกต่างจากคนอื่นๆอยู่บ้างนอกคอกแต่ไม่นอกครูแน่นอนนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังนะคะใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะก็ให้กดนะเพราะว่าจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่จะทำให้คุณมีความรู้ในเรื่องของวิชาเลขศาสตร์มากขึ้นนะคะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะที่ติดตามสวัสดีค่ะ